สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับผม BKL นะฮะวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนะครับผมไอเกมแมวนรกนั่นแหละนะครับนะเล่นเกมวัวแล้วนะครับผมมาแมวต่อนะฮะ นะวัววัวแมวแมวนะครับผมหนูหนูนี่แหละนะครับผม สามสี่ เกมนี้แหละนะครับนะวันนี้นะครับผมนะเตรียมงบมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผมเอากำไรจากไอที่เล่นเกมวัวนั่นแหละนะครับผมมาต่อทุนนะครับมาดูกันว่านะครับผมไอ้แมวนรกนี่แหละนะครับผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับเป็นเกมที่ตัวคูณนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ตัวคูณเยอะโคตรๆเลยนะเกมนี้นะครับนะเยอะเหี้ยๆเลยนะครับผมก็ว่าได้นะครับผมเยอะแบบ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมนะครับผมนะเยอะจนแบบเออมันไม่ปล่อยให้เรานะครับผม มา โอเคเดี๋ยวปั่นแล้วเบ็ดละร้อยแล้วกันนะฮะ นี่นะครับ มาดิมาดิเออคูณสองนะครับเฮ้ยว่าไม่ได้ว่ะเฮ้ย โอ้ยนี่ครับเบ็ดแรกก็มาสองร้อยสิบบาทนะฮะ ว่าเขาไม่ได้นะฮะเกมแมว นะครับ โอเคได้อยู่ซูชิ ไปได้อยู่นะครับตัว K K อยู่ไว้นะครับมาตัว Y สวย อุ้ยนั่นแหละครับผมสามร้อยสิบ สามร้อยห้าสิบห้า ลิ้นพันเลยนะเพื่อนๆนะ เกมนี้นะครับผมถ้ามันไหลดีหน่อยนะครับผมมันก็จ่ายแพงอยู่นะนะครับมันก็จ่ายแพงอยู่นะแต่ละตัวนะครับเพียงแค่ว่ามันไม่ค่อยไหลลงแค่นั้นเองนะครับนะยิ่งซื้อ free spin แล้วนะครับผมแบบว่าตัวคูณนี่โอ้โหขึ้นไป สี่สิบ ห้าสิบ แล้วนะครับนะบางครั้งแบบว่ามันไม่ไหลเลยก็ได้เนี่ยไม่มีไม่ไหลเลยก็มีอ่ะนะครับนะถ้าว่าซื้อ free game แล้ว feature ด้านอ่าแตกดีเหมือน feature ด้านนอกนะก็จะดี จะโคตรดีเลยนะครับนะจะโคตรดีเลยแหละนี่ฮะ นี่นะครับมา ไปนะครับตอนนี้ทุน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับโดนไป สองพัน แล้วเพื่อนๆนะครับมาเดี๋ยวปั่นเป็นละร้อยเลยนะครับมาดูกันว่านะครับผมอาจจะเข้า free spin ก็ได้นะ เอาคูณหกดินะครับผมมา เฮ้ยสวยอยู่เฮ้ยนั่นแหละนะครับอุ้ยหกร้อยได้อยู่ นั่นแหละครับผมไปดิสามร้อยหกสิบสวย นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับผม นะถ้าแบบว่าเข้ามาแบบนี้นะครับได้ตัวคูณเยอะๆแบบนี้นะครับผมแล้ว มันไหลดีๆหน่อยนะครับผมแน่นอนนะครับผมนะกำไรแน่ๆนะครับผมเท่าที่เห็น โอ้ยโอ้โหสี่ร้อยนะฮะ นะเพราะว่าแต่ละตัวในเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าจ่ายแพงอยู่พอสมควรนะครับนะจ่ายแพงอยู่พอสมควรนะครับผม เฮ้ย scatter ว่ะเฮ้ยอีกแค่ตัวเดียว โอ้โหนี่ครับน่าเสียดายว่ะเพื่อนๆ นะครับหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะครับผมอยากจะเล่นเกมนะครับนะเกมไอแมวนรกนี่แหละนะครับผมก็สามารถนะครับผมคลิกลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างคลิปเข้าไปได้เลยนะครับนะกดลิงก์ไลน์เข้าไปขอกลุ่มนะนะครับพูดผิดนะครับนะมันจะมีลิงก์สมัครให้อยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับผมเพื่อนๆนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับผมเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินเลยนะครับนะสมัครด้วยตนเองนะครับผมกรอกชื่อเองนะครับกรอกอะไรกรอกเองหมดเลยนะครับนะเพื่อนๆก็เช็คเลขบัญชีของตัวเองดีๆแล้วกันนะครับผมเผื่อมันกดผิดแล้วเวลาเพื่อนๆถอนเงินออกมานะครับนะมันก็ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆก็เช็คดีๆนะครับผมเช็คดีๆก่อนสมัครแล้วกันเนาะนะครับนะตอนนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรฝากยี่สิบเก้ารับร้อยนะครับนะก็ยังมีโปรอยู่นะครับผมสูตรสแกนสล็อตนะครับเราก็ยังแจกให้ฟรีอยู่นะครับนะแจกให้ฟรีตลอดเลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะครับผมทางเราก็แบบว่าเพิ่งเปิดกลุ่มมานะครับผมกลุ่มแบบว่ากลุ่มแจ้งเวลา bonus time นะครับผมคือกลุ่มแจ้งเวลาโบนัสนะครับผมที่มันจะแตกในแต่ละรอบละรอบนะครับผมจะมีเกมไหนบ้างในแต่ละวันนะครับนะเพื่อนๆก็สามารถเข้ากลุ่มนะนะครับสามารถเข้ากลุ่มมามาดูกันได้นะครับผมว่าเกมไหนนะครับผมที่ควรเล่นเวลาไหนนะครับนะเกมไหนที่ควรไม่ควรเล่นนะครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับโอเคนะครับตอนนี้คูณหกอยู่นะครับสามร้อยสิบสองบาทนะฮะ มานะครับคูณแปดไปแล้วนะครับตอนนี้ โอเคนะครับสวยอยู่มา โอ้ยข้าวปั้น มานี่นะครับผมตอนนี้คูณสิบสองแล้วเพื่อนๆ โอ้โหคูณสิบสี่เนี่ยฮะ เห็นไหมบางครั้งตัวคูณเข้านะครับผมแต่ว่าเกมมันไม่ปล่อยนะฮะสิบแปดนะครับ แต่ว่าถึงถึงถึงมันจะไม่ปล่อยนะครับมันก็เป็นเกมที่น่าเล่นนะเพื่อนๆน่าลองน่าเสี่ยงดูนะครับเพราะว่า โอกาสที่มันจะไหลเลยอ่ะนะครับโอกาสที่มันจะไหลเข้าอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วนะครับนะยิ่งตัวคูณมันปล่อยมาดีขนาดนี้แล้วนะครับผมผมว่านะนะครับมันก็ต้องน่าจะเป็นเกมที่ ที่น่าเล่นอยู่พอสมควรอ่ะเพื่อนๆโอเคนะครับไป ไปนะครับเดี๋ยวซื้อในราคานะครับผมเหมือนเดิมนะครับ สามพัน นะฮะ ตอนนี้งบ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับเหลืออยู่ สี่พัน นะฮะ นะถ้ารอบนี้ไม่ได้กำไรนะครับผมก็ ก็คือนะครับผมสามารถซื้อได้อีกหนึ่งรอบแล้วก็ซื้อยิบย่อยไปนะครับผมไม่ถึงพันอ่ะนะครับนะเบ็ดก็จะต่ำลงไงนะครับนะแต่ว่าถ้าซื้อเบ็ดนี้แล้วมันเข้าเลยนะครับผมมันก็จะดีนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นเบ็ดที่ที่สูงอยู่พอสมควรนะครับผมเบ็ดสี่สิบบาทเนี่ย มาดิคูณสิบมาดิ อุ้ยเนี่ยเห็นไหมตัวคูณโอ้โหอย่างเยอะนะครับตอนนี้คูณสิบสี่ไปแล้วเพื่อนๆ นี่นะครับผมคูณสิบหกไปดิ โอ้โหนะครับผมคูณยี่สิบอ่ะเพื่อนๆโอ้โหมาดิครับผมมาเออนะครับ สามพันห้าร้อย เอาดีว่าเกมพลิกว่ะเพื่อนๆมาเจ็ดร้อยสี่สิบ หุย นั่นแหละครับผม สามพันห้าร้อย สวย มาอีกครับผมโอ้โหสองร้อยหกสิบสี่ โอ้โหมาครับผมเกมพลิกว่ะเกมพลิกเฉยเลยนะฮะ เอาดีนะครับผมเนี่ยนี่ครับผมโอกาสคือแบบเป็นเกมที่ เวลาจะพูดว่าไงวะนี่ครับผมคือแบบถ้ามันไม่เข้าเลยมันก็คือไม่เข้านะฮะแต่ถ้ามันได้ตัวคูณที่แบบว่าเยอะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วมันเข้ามานะครับนะก็คือมันก็จะได้กำไรโคตรเยอะเลยอะนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่จ่ายหนักมากนะครับผมเกมนี้ นะครับโอเคนะครับตอนนี้นะฮะพลิกกลับมาครับผมพลิกกลับมาชนะครับเพื่อนๆนะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมโอเคจบ free spin สิบรอบไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับนะเห็นไหมนะครับผมพลิกล็อกเลยนะครับกลับมาเป็นกำไรเลยทันทีนะครับโอ้โคตรสุดแหละเพื่อนๆมาเดี๋ยวปั่นต่ออีกสักนิดนึงละกันนะครับ มาอีกรอบนึง โอเค คูณสองคูณสี่คูณหก สามร้อยแปดสิบสี่นะฮะ โอเคยังได้ต่ออยู่นะครับคูณสี่สิบแปดยังต่อไหม โอ้ยังต่ออยู่นะครับผมได้ซูชิอยู่ โอเคนะครับผมเจ็ดร้อยยี่สิบนะฮะโอเคตอนนี้นะครับผมได้กำไรอยู่นะครับได้กำไรอยู่ เอาอีกสักรอบดีไหมนะครับนะเดี๋ยวจัดอีกสักรอบดีไหม อืมนะครับผมดีหรือเปล่า เอาอีกสักรอบเลยแล้วกันนะครับผมหายเอาให้มันหายข้องใจนะฮะทำไมรอบแรกไม่ปล่อยมานะครับ เออนะครับผมสวยนะครับมาดิตัวคูณมาดิเออนั่นแหละ โหดูดินะครับดูตัวคูณของเขาก่อนดินะครับแป๊บเดียวคูณแปดแล้วเพื่อนๆโอ้โหดูดินะครับมาดิคูณสิบสองคูณสิบสี่คูณสิบหกนะครับ เอาดิพลิกล็อกเฉยอ่ะเพื่อนๆมาจากร้ายกลายเป็นดีครับเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดเลยนะครับแปดร้อยสามสิบสองนะครับ มามาดูว่าจะได้ตามทุนอาจจะเข้ามา มาแบบว่าแค่นี้ก็ได้นะครับผมใครจะรู้ ไปคูณยี่สิบนะฮะ แต่เป็นเกมที่น่าเล่นครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าเล่นครับเกมหนึ่งเลยนะครับนะต่อให้แบบว่าปล่อยปล่อยมาน้อยแต่ว่า คือปล่อยน้อยที่ว่านะครับผมไม่ใช่จ่ายแค่นิดเดียวนะ คือจ่ายแพงนะครับผมเกมนี้แต่เพียงแค่ว่านะครับผมอัตราการไหลของเกมนี้มันก็จะน้อยกว่าเกมอื่นไง นะครับทั้งที่เป็นฟีเจอร์ที่มันควรจะไหลเนาะ นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับผมคนทำเกมเนาะ โอเคนะครับไม่เป็นไร นะครับถึงถึงอ่าจะไหลน้อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีกำไรนะฮะ นะถึงจะไหลน้อยผมก็ยังมีกำไรอยู่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวจบ free spin นี้ผมเลิกเลยนะครับนะเพราะว่านะครับผมเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยว กำไรผมหายนะครับเดี๋ยวกำไรผมหายหมดนะฮะ โอเคนะครับผมคูณเท่าไหร่ เออนะครับได้เท่าไหร่ หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ไปต่อ โอเคนะครับผมรอบนี้จบ free spin สิบ ครั้งนะครับผมไปที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทได้มา หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับก็ได้กำไรมานะครับนะตอนนี้ทุน หนึ่งหมื่น นะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน ก็ได้กำไรมาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับนะแต่เท่าที่รู้นะครับตอนนี้มีเครดิตที่ สองหมื่น นะครับเพราะว่าเอาทุนเข้ามาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับก็ถือว่าได้กำไรนะครับนะงั้นผมไม่เล่นต่อแล้วนะครับผมหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะครับอยากไปลองเล่นเองนะครับผมก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมหากใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย